หยอดกระปุกทุกวันนะ ณ หมู่บ้านแสนสุขของเช้าวันจันทร์ที่แสนสดใส
มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่น มีสมาชิกทั้งหมดสองตัว คือแม่หมูกับลูกหมู
ลูกหมูมาออมเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งและรู้จักเก็บออม ทุก ๆ เช้าก่อนไปโรงเรียน ลูกหมูมาออมจะออกไปส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้านในหมู่บ้านของตน
หนังสือพิมพ์มาส่งแล้วครับ หนังสือพิมพ์มาส่งแล้วครับ เอ๊ะ วันนี้ลุงหน่อยอยู่ไหมนะ ลุงหน่อยครับ หนังสือพิมพ์มาส่งแล้วครับ
ขณะนั้นเองหมูมั่นขับรถโก้เก๋ผ่านมา เลยพูดเยาะเย้ยมาออมว่า
เสียเวลาจริงๆ งานจิ๊บจ๊อยแบบเนี้ยทำไปก็ได้เงินแค่นิดเดียว แต่มาออมไม่สนใจคำพูดของหมูมั่น เขาตั้งใจทำงานส่งหนังสือพิมพ์ต่อ หนังสือพิมพ์มาส่งแล้วครับ หนังสือพิมพ์มาส่งแล้วครับ
ป้าน้อยครับ วันนี้รับหนังสือพิมพ์ไหมครับ
เอาเอา เอาไว้ที่ตู้ไปรษณีย์เลย
ครับครับ สวัสดีมาออม มาส่งหนังสือพิมพ์แต่เช้าเลยนะ
ครับ หมูยิ้มจะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
จ้า เจอกันที่โรงเรียนนะ
ครับ เจอกันที่โรงเรียนนะ หนังสือพิมพ์มาส่งแล้วครับ หนังสือพิมพ์มาส่งแล้วครับ สวัสดีครับลุงหมี
สวัสดีมาออม ส่งหนังสือพิมพ์เสร็จแล้วเหรอ เอานี่เงินค่าส่งหนังสือพิมพ์
ขอบคุณครับ
เราลองมาช่วยกันนับเหรียญดูซิว่าวันนี้มาออมเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ โอ้โห วันนี้มาออมเก็บเงินได้ตั้งสิบบาทแน่ะ
หลังเลิกเรียนหมูยิ้มวิ่งมาถามมาออมว่า มาออม มาออม วันนี้ไปเล่นที่บ้านฉันไหมจ๊ะ
ไปจังเลย แต่ว่าวันนี้ต้องไปช่วยแม่ขายของที่ตลาดน่ะ
ว้าว ฟังดูน่าสนุกจังเลย ขอฉันไปด้วยคนนะ
ได้สิ งั้นเราไปกันเลยนะ อ้าว แล้ววันนี้หมูยิ้มไม่รีบกลับบ้านเหรอ
ไม่หรอกจ้า เดี๋ยวไปช่วยมาออมขายของเสร็จแล้วค่อยกลับก็ได้
อ๋อ ครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะแม่
จ้า สวัสดี
เด็กทั้งสองคนช่วยกันขายของอย่างสนุกสนาน
รับอะไรดีครับ
รับอะไรดีคะ พวกเขาเพลิดเพลินกับการนับเหรียญและทอนเงินให้ลูกค้า โอ้โห วันนี้มาออมเก็บเงินได้เพิ่มอีกตั้งสิบบาท เราลองมาช่วยกันนับดูซิว่าวันนี้มาออมมีเงินเท่าไหร่แล้ว ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ กับค่าหนังสือพิมพ์เป็นยี่สิบบาทพอดีเลย
มาช่วยขายของอะ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกสนุกดี
กินเยอะๆนะ อร่อยไหม
อร่อยจ้า
เอ๊ะ วันนี้กินอะไรดีนะ มีแต่ของโปรดทั้งนั้นเลย ป้า งั้นขอลูกกวาดหมดเลยละกัน
ไม่นานนักหมูมั่นก็โผล่มา
ลูกกวาดอะนะ ทั้งหวานหวานแล้วก็อร่อยอร่อย
แต่ไม่มีใครสนใจฟังหมูมั่นจอมขี้อวดเลย
ฉันไม่สนใจหรอกนะ บ้านฉันร่ำรวยมหาศาล จะซื้อหรือจะกินอะไรก็ได้
หมูมั่นนั่งลงกินขนมและลูกกวาดจนเกลี้ยง ก่อนที่จะโอดครวญเพราะปวดท้องจนหน้าเขียว
โอ๊ย ปวดท้องจังเลย โอ๊ย ปวดท้องจังเลย
มันรีบกดโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ แย่แล้ว มือถือแบตหมด หมูมั่นน้ำตาหยดติ๋งๆ
มาออมผ่านมาพอดี ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะหมูมั่น ฉันมีเหรียญเยอะ เดี๋ยววิ่งไปโทรศัพท์เรียกรถพยาบาลให้นะ ฮัลโหล นั่นใช่โรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
มีคนป่วยอยู่ที่ตลาดร่วมใจครับ ส่งรถพยาบาลมาด่วนเลยครับ
ครับ เดี๋ยวรีบไปนะครับ พยาบาลมาอย่างรวดเร็ว ดูสิมาออมช่วยชีวิตหมูมั่นด้วยเหรียญบาท ลูกหมูมาออมยิ้มกว้างมองดูเหรียญในมืออย่างพึงพอใจ เมื่อกลับถึงบ้านมาออมอยากรู้ว่าเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้ว เรามาช่วยมาออมนับไปพร้อมๆกันนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ไชโย ได้ครบหนึ่งร้อยแล้ว ข้อคิดจากหยอดกระปุกทุกวันนะ คือ การรู้จักเก็บออม รู้จักคุณค่าของเงิน และเป็นการเพิ่มพูนความรู้รอบตัว แล้วยังเป็นเด็กดีมีคุณธรรมอีกด้วย